วันละ 9 ชั่วโมง ชมไฮไลท์กีฬาทุกชนิดอย่างจุใจ เกาะติดขอบสนามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด 12-27 พฤศจิกายนนี้ สนับสนุนโดย
นะครับกลับมาชมเกมกันต่อนะครับเป็นภาพช้าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแต่ละฝ่ายนั้นทำคะแนนกัน ผู้เล่นของไทยคนครับภัทรพงษ์ยุพดีนั้นจากขอนแก่นครับผ่านซีเกม2ครั้งเอเชียนเกมเป็นครั้งแรก และก็แชมป์ทีมชุดซีเกมปี ที่ไทยที่นครราชสีมาแล้วก็ที่เวียงจันทร์ที่ลาวด้วยนะครับ
ครับ คือต้องกดดันไม่ให้ตัวทำของเขานะครับ ก็คือผู้เล่นหมายเลข5อับดุลกานี่นี่ทำถนัดนะครับ คืออาจจะต้องเสิร์ฟจี้เข้าบ้างนะครับหรืออาจจะต้องเสิร์ฟกดดันนะครับเพื่อให้กับอับดุลกานี่นี่เล่นยากขึ้นนะครับ เรานำอยู่ 11-10 ครับในเซตแรกเสิร์ฟจี้เข้าหาเลยครับเสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟแรงเข้าหาอาเมดโมฮัมเหม็ดครับ
ครับเรียกว่า2ลูกติดต่อกันเลยนะครับจังหวะนี้โค้ชกมลตันติหงครับใส่หมวก นั่งยิ้มนะครับ
นี่เลยครับเสิร์ฟจี้เขาหาอย่างนี้ทำให้เขาทำยากแล้วลูกนี้ล้นครับ เขาขึ้นไปเคาะเบาๆเลยครับเพื่อที่จะให้สะกิดตัวผู้เล่นของเรานะครับ นะครับ
แหมแล้วลูกย้อนกลับไปนี่ไปออกนิดหนึ่งครับ
ถ้าลูกนี้ย้อนกลับไปก็ไม่น่าได้นะครับเราเพราะว่ามัน2จังหวะแล้วนะครับไปถูกแขนแล้ว11-12 ดูนะครับผู้เล่นมาเลเซียเนี่ยคือถ้าเขาต้องการชนะ ในทีมนี้นะครับเพื่อที่จะไปกดดันเราในทีมต่อไปครับ อาเมดโมฮัมเหม็ดเสิร์ฟพลิกเน็ตลูกนี้เราแกะขึ้นมาได้แล้วก็ลูกนี้หมดแล้วครับ ก็เป็นคะแนนของทางมาเลเซียครับไล่ขึ้นมาเป็น12คะแนนเท่ากัน
ไปพลิกเน็ตทำให้เราเสียจังหวะนะครับนี่ครับ ลูกนั้นลงพื้นไปแล้ว
ของเรายังนิ่งอยู่เฉยๆครับคือเราไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับของเขาเนี่ยพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อ ทำให้เราเสียสมาธิ 12 เท่ากัน เสิร์ฟจี้เข้ามาลูกนี้เราแกะลำบากแล้วนะครับในตอนนี้เอาละครับมาเลเซียกลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งเป็น12เป็น 13-12 ครับ
ก็มีกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายแหละครับเข้ามาเชียร์
เราต้องไม่เสียขวัญครับ ดูนี้พยายามที่จะเรียกว่ามา ใช้ศีรษะเปิดลูกนะครับแต่ว่าด้วยความแรงของลูกนะครับ 13-12 มาเลเซียนำอยู่ครับ เสิร์ฟเบาลูกนี้เอาเลยครับ ยกได้แล้วในตอนนี้ ขึ้นทำสวยครับ อนุวัฒน์ชัยชนะ วันนี้ มีท่านรองกงสุลไทยนะครับประจำนครกวางโจวนั้นก็ไปเชียร์ด้วยนะครับ ไปให้กำลังใจนักกีฬา13 เท่ากัน เสิร์ฟแรงครับลูกนี้ เอาละครับต้องซื้อบล็อกเอาแต่ว่าแม่เขาเขี่ยครับเขี่ยให้บอลมันเปลี่ยนทางไป
ก็ยังมีการมาเยาะเย้ยอยู่หน้าเน็ตครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเยาะเย้ยเขาไม่ได้เยาะเย้ยไทยคือพยายามจะยิ้มยั่วไปเรื่อยครับคือถ้าไม่ได้เจาะจงนักกีฬาไทยเนี่ยทางผู้ตัดสินเองก็ไม่กล้าที่จะไปเตือนนะครับ พยายามยกไม้ยกมือเนี่ยให้เสียสมาธิเฉยๆนะครับ14-13เอาละครับต้องแก้เลยครับตรงนี้แต่ว่าไม่มีปัญหาครับเราทำได้ดี ตัวนิดเดียวนะครับแต่ว่ามาจังหวะที่ขึ้นของภัทรพงศ์ยุพดีเนี่ยขึ้นดีเหลือเกิน ดูครับ คือทำได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ยกอย่างเดียว
ครับ อายุ 26 ปีแล้วนะครับภัทรพงศ์
คือถ้าพูดถึงเรื่องของประสบการณ์แล้วเนี่ยนักตะกร้อไทยนั้นผ่านประสบการณ์โชคโชนนะครับ14 เท่ากัน นี่ครับตีเข้าหาเลยครับลูกนี้ขึ้นมานะครับภัทรพงศ์เกี่ยวไว้ได้ครับแล้วก็ยกขึ้นมาแล้ว ยังได้ครับล้นมาครับภัทรพงศ์ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้โหฝังเลยครับ
แม่ต้องชมว่าของเราเหนียวนะครับของไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวโดยเฉพาะภัทรพงศ์เนี่ยสามารถเกี่ยวมาได้สายตาดีทีเดียว แล้วใจเย็นครับทั้งเปิดทั้งชงแล้วก็ได้จังหวะ
ครับ
เข้าฟาดเนี่ย ทีมไทยเราค่อนข้างจะใจเย็นทีเดียวครับ
คือจังหวะอย่างนี้ตราบใดที่บอลยังเป็นของเราอยู่รับรองไม่ต้องใจร้อนครับทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ทำได้เอง 15-14 พื้นของภัทรพงศ์ยุพดีเนี่ยพื้นดีมากนะครับ เบสิกดี 15-14 ครับ เกรียงไกร เสิร์ฟพลิกเน็ตครับตรงนี้งัดข้ามมาแต่ว่าไปติดซะก่อนครับ 16-14
จากตามอยู่ตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ2แต้ม
ใครขึ้นคะแนนที่ 18-19 ก่อนแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์แพ้เนี่ยนะครับมีปัญหาแล้วครับมาเลเซีย
<laughs>
โอ้ปวดท้องครับต้องกินยาแก้ปวดท้อง
<laughs> ก็เป็นการ ดึงเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไทยนี่กำลัง
ครับ
เข้าที่เข้าทางว่าอย่างนั้นเถอะ
อาจจะไปถูก ตรงเหมือนกับ จุดสำคัญ
โดนตัวน้องเขาต้องหาว่าเราแตะอังแน่เลย ช่วยดีไหมช่วยดีไหมช่วยไม่ช่วย
โอ้ยคิดมากทำดีทำเลย
คิดอะไรปะเนี่ย
แน่สแน็คแจ็คทำดีอ่ะไม่ต้องคิดเยอะ
ขึ้นมาก็รู้สึกได้เลยนะคะว่า เครื่องใหม่ดีค่ะ เบาะก็ใหม่ ก็ไม่ใหม่ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าอุ่นใจ
เครื่องใหม่ ใคร ๆ ก็บินได้ แอร์เอเชีย
ไหมไทย ผลผลิตจากธรรมชาติ เดินทางผ่านวันเวลาของความคิด ผ่านการสร้างสรรค์ของจิตวิญญาณไทย แปรเปลี่ยนไม่จบสิ้น สู่ความเลอค่าน่าประทับใจ ไม่มีที่สิ้นสุด วัฒนธรรมไทย สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าสู่สังคมโลก Creative Thailand can change the world for the better.
มาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะครับ ตอนนี้ไทยเรานำอยู่ 16-14 นะครับ แล้วก็เป็นผู้ได้เสิร์ฟต่อด้วย
เกรียงไกรแก้วเมียนเสิร์ฟแรงจี้มาเลยครับตรงนี้ โอ้โหเอาครับเขาต้องแก้มาแต่โอ้โหเขาแก้ดีเหลือเกินครับ นี่เพิ่งจะเจ็บท้องมาเมื่อสักครู่นี้นี่ <laughs> ขึ้นมาดิ้นเดวๆเลยครับ พอได้คะแนนแล้วนี่เหมือนหาย ทันตาเห็นเลย 15-16 ครับ ของเขานี่ต้องใช้จิตวิทยาเยอะมากนะครับเพื่อที่จะปลุกเร้านักกีฬาว่าอย่าท้อนะครับคือถ้าเกิดว่าตามหลังเราเยอะแล้วเนี่ยเขาท้อนะครับ 15-16 เสิร์ฟมาเกรียงไกรเอามาได้ครับภัทรพงศ์เอาเลยครับลูกนี้ขึ้นมาไม่มีเหลือครับ เซิงเลยป่ะครับคุณวัฒน์ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเซิง 17-15 คะแนนนี้สำคัญครับมาเลเซียถ้าไม่ได้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็คงจะลงไปปวดท้องอีกเหมือนกันครับ
ครับอาจจะมีปวดขาปวดแข้งปวดขา ขึ้นอยู่กับเกรียงไกรจะเสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟจี้ออกมาลูกนี้เอาเลยครับเอาโหแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกนี้เขาเบาครับ เกี่ยวมาได้และเราทำเลยครับนี่ครับคะแนนนี้สำคัญมากครับ 18-15 นี่สำคัญมากครับ
ต้องชมอนุวัฒน์ชัยชนะเลยนะครับลูกนี้
ครับ
ภัทรพงศ์ก็สามารถไปงัดขึ้นมาได้ด้วยนะครับจังหวะที่เขาเกือบเสียไปแล้ว ดูกันเต็มๆเลยนะครับเกมนี้
คือจังหวะที่ยกของเขาเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้พอยกไม่ดีแล้วเนี่ยตัวทำของเขาต้องแก้นะครับคือจะเล่นแรงก็ไม่ได้จะเล่นเบาไปก็เดี๋ยวเราเกี่ยวมาเล่นได้เขาก็เลยต้องเล่นพอดีพอดี
ครับ เราขึ้น18ก่อนแล้วครับ
เสิร์ฟ ของไทยครับ เสิร์ฟเยี่ยมมากครับ แน่เลยครับมาแล้วครับในตอนนี้บอกอย่าให้ขึ้น18ครับถ้าเราขึ้น18ก่อนแล้วไปเลยครับ
ครับ เป็นเสิร์ฟเอสเลยนะครับลูกนี้เกรียงไกรแก้วเนียน เสิร์ฟด้วยหน้าเท้านะครับ หลังเท้า ซันแบ็ก
19-15 ครับ เกรียงไกรคนเดียวครับเกรียงไกรเนี่ย จะเสิร์ฟยังไงครับนี่เสิร์ฟสั้นมา เอาเลยครับปล่อยเขาเล่น นะแต่ว่าเนี่ยครับมีปัญหาแล้วครับคือมาเลเซียเนี่ยพอคะแนนเขาตามหลังเยอะๆแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหานะครับ
ครับ ก็เกิดการผิดพลาดขึ้นเองด้วยในทีมครับ
ครับ
เป็น set point ของไทยแล้วนะครับตอนนี้ อีกแต้มเดียวเพื่อไทยจะได้ชนะไปก่อนในเซตแรกนี้
ครับ เป็น set point ของทีมชาติไทยนะครับ เกรียงไกรจะเสิร์ฟสั้นหรือจะเสิร์ฟยาวเสิร์ฟแรงครับลูกนี้ใส่อัดเลยครับแล้วก็เขาสั้นมากมาไม่เป็นไรครับ เขาถือว่าได้คะแนนต่อไปนั้น บอลอยู่ที่เรานะครับ
ครับก็ยังเป็น set point อยู่ดีนะครับ
ครับ ตอนนี้บังคับให้เขาต้องเสิร์ฟ แรงแล้วครับหรือจะเสิร์ฟค่อยนะครับ
ครับ เขาจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ทุกแต้มต่อจากนี้ไป
Set point ของทีมชาติไทยครับเป็น set point ครั้งที่2ครับ เอาละครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ เรียบร้อยครับ ทีม A นี้ในเซตแรกเราชนะไปก่อนครับ 21-16
女士们、先生们，泰国队与马来西亚队第一局的
ดูกันอีกครั้งนะครับภัทรพงศ์นั้นชงมาสวยเหลือเกินครับ
双方运动员
วัดชัยชนะฟาดลงไปเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราจะพักชมโฆษณานิดหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับเซตที่2ครับ
แก๊สหมด World Gas จัดให้ด้วยประสบการณ์ด้านแก๊ส LPG มากกว่า 30 ปี World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ไอเมื่อมีอาการไอ
ขจัดเสมหะบรรเทาอาการไอด้วยมูคลิตมูคลิตมีตัวยาแอมบร็อกซอล
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอแนะนำมูคลิตจูเนียร์สำหรับเด็กมีตัวยาแอมบร็อกซอล
เสมหะที่ข้นเหนียวละลายด้วยมูคลิต SF 600ชนิดชงละลายน้ำดื่มรสหวานปราศจากน้ำตาล
มีตัวยาอะซิทิลซิสเทอีนมูคลิต SF 600จากเรเตอร์ฟาร์มา
ฉลากก่อนใช้ยา
ทำไมถึงรักฟีโน่จ๊ะ
ไม่บอก เขินอะ We love Fino
ทำไมถึงรักฟีโน่จ๊ะ
เรื่องส่วนตัวน่ะ ไปถามฟีโน่ดิ We love Fino
นีโอไลฟ์ร่วมส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยคว้าชัยในเอเชียนเกม
โดนตัวน้องเขาต้องหาว่าเราแตะอ่างแน่เลยช่วยดีไหมช่วยดีไหมช่วยไม่ช่วย
โอ้ยคิดมากทำดีทำเลย
คิดอะไรปะเนี่ย
สแน็คแจ็คทำดีไม่ต้องคิดเยอะ
แก๊สหมด World Gas จัดให้ด้วยประสบการณ์ด้านแก๊ส LPG มากกว่า 30 ปี World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ยังมีดินแดนและเรื่องราวมากมายที่รอให้เราสัมผัส และมีชีวิตที่เรายังไม่เคยออกไปทัก แต่ไม่ว่าที่ใด ที่เธอจะไป ฉันจะคอยร่วมทางมอบความรู้สึกที่อบอุ่นความรู้สึกอ่อนละมุนโดยมีรักของฉันเคียงข้างให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและมอบความตั้งใจแทนความผูกพัน เวลา อาจจะเปลี่ยนผัน แต่หัวใจของฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย
มาที่ไฮจูสปอร์ตเซ็นเตอร์นะครับ ชม Sepak Takraw